ในวันเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับพวกเราก็มานั่งอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งนั่งฟังการอภิปราย เรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมของคุณเศรษฐาทวีสิน ฟังในภาพรวมแล้วเนี่ย เกือบ 100% รับได้นะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ไม่ใช่เรื่องในหน้าที่ที่จะมาปฏิบัติในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับ เราก็นั่งคุยกันไปทานข้าวกันไปประมาณสัก20 คนได้ของประชาธิปัตย์ สุดท้ายก็มีการโหวต เราก็นั่งดู3 คนแรกที่โหวต1ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ โหวตว่างดออกเสียง2ท่านบัญญัติบรรทัดฐานบอกว่าไม่เห็นชอบ3ท่านชวนหลีกภัยบอกไม่เห็นชอบ นี่คือ3เสาหลักของประชาธิปัตย์เวลานี้ นะครับ ลงคะแนนก็ไม่เหมือนกันแล้ว พวกเราก็นั่งคุยกันต่อว่า นี่เป็นมติของพรรคหรือไม่ เพราะคำว่ามติพรรคเนี่ย จะขอยกเว้นไม่ได้ครับ มติเป็นทางใดต้องไปทางนั้น นะครับพวกเราก็มีความเห็นว่า ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่มติแล้ว เราก็เลยมาแยกกันระหว่าง1พรรค2ประเทศชาติและประชาชน เราควรเลือกข้างไหน จริงๆเราเอาทั้งสองข้างครับแต่ถ้าจำเป็นต้องเลือก พวกเราก็ลงความเห็นตรงกันว่า เราเอาชาติและประชาชนไปก่อน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขารวบรวมเสียงได้เกิน250 2เป็นรัฐบาลที่เรามองแล้วเป็นรัฐบาลสมานฉันท์ นะครับกปปส.เคยขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ท่าน เนวินชิดชอบ กลุ่มเพื่อนเนวิน เคยเป็นงูเห่าออกจากพรรคภูมิใจไทยแล้วมาสนับสนุนให้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นคือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับเขายังมาสมานฉันท์กันได้เลย แล้วพวกเรานี่เป็นประชาธิปัตย์ยุคใหม่เกือบทั้งหมด เราไม่เคยใส่เสื้อเหลืองไม่เคยใส่เสื้อแดงไม่เคยมีความขัดแย้ง เราไม่ควรที่จะมารับมรดกความขัดแย้ง ต่อจากรุ่นเก่าๆนะครับเราก็นั่งคุยผมก็นั่งถามทุกคนให้มีความเห็น ทุกคนมีความเห็นว่าเราให้ชาติเดินไปข้างหน้าได้ เราควรสนับสนุน ให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ตัวพวกเรายังเป็นฝ่ายค้าน นะครับเราเป็นฝ่ายค้านแต่ เราเปิดโอกาสให้เขาได้ มาทำหน้าที่ นะครับ นั่นคือเหตุผลในการที่โหวต ให้กับคุณเศรษฐาทวีสินครับ